ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ หวังหลินครุ่นคิดชั่วครู่แล้วพูดขึ้น เจ้ามีแผนจะทำอะไร ต้องการให้ข้าช่วยอะไรไหม หวังห้าวทอดถอนใจแล้วพูดขึ้น เจ้าเพียงแค่ระดับ3 เจ้าไม่สามารถช่วยข้าได้ เพราะว่าหลิวยุ่นจือเขาอยู่ระดับ6ไปแล้ว เพราะเขาสามารถผลิตยาเม็ดออกมาได้ เขาจึงเป็นที่รักของเหล่าผู้อาวุโส ข้าไม่มีความหวังหลงเหลืออยู่แล้ว หวังหลิน ใน 2-3 ปีที่ข้าได้อยู่สำนักเหิงยั่ว เจ้าเป็นเพื่อนข้าคนเดียว และเป็นพี่ใหญ่ข้าด้วยซ้ำ ถ้าเจ้าแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต โปรดช่วยเหลือล้างแค้นให้ข้าด้วย หวังห้าวกำหมัดตัวเองแน่น หวังหลินมองไปที่หวังห้าวและพยักหน้า หวังห้าวยิ้มอย่างขมขื่นแล้วพูดขึ้น พี่ไท่จู ท่านต้องการให้ข้าช่วยอะไรหรือ ตอนที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าจะช่วยท่านมากเท่าที่ข้าทำได้ ต้องการเม็ดยารวมปราณอย่างนั้นหรือ ข้ามีมากมายนัก หวังหลินมองไปที่หวังห้าว เขายกเลิกที่จะถามวัตถุดิบที่เขาต้องการจากหวังห้าวและส่ายหัว หวังหลินต้องการจะช่วยหวังห้าว แต่ศัตรูเป็นถึงระดับ6 หวังหลินจึงไม่มั่นใจเช่นนั้น แม้ว่าสัมผัสวิญญาณของเขาจะแตกต่างจากคนอื่น และวิชาแรงโน้มถ่วงที่เขาฝึกฝนมากว่า 20 ปี เขายังไม่เคยสู้กับคนอื่นๆเลยสักครั้งดังนั้นจึงไม่แน่ใจว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ หวังห้าวเห็นหวังหลินเงียบเสียง จึงตบไปที่เสื้อคลุมเขาและพูดขึ้น พี่ไท่จู ท่านมีพรสวรรค์มากกว่าข้า คิดถึงตอนที่พวกเรากำลังทดสอบ มันช่างเหมือนความฝันจริงๆ เวลานั้นผ่านมารวดเร็วนัก หวังห้าวทอดถอนใจและหันตัวจากไปด้วยใบหน้ามืดมน เขาหายไปอย่างช้าๆจากสายตาของหวังหลิน ในโลกของผู้ฝึกเซียน คนอ่อนแอเป็นเหยื่อของคนแข็งแกร่ง หวังหลินครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งในใจ และเริ่มจ้องไปยังบนฟ้า ณ ขณะนั้น หวังหลินรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้น มันไม่ใช่คนที่ได้รับรู้ความเข้าใจ และการบ่มเพาะที่เพิ่มขึ้น แต่กลับเป็นมากกว่าความรู้ที่ไหลลงมาผ่านสมอง สิ่งที่เพิ่มขึ้นในที่นี้ไม่ใช่ระดับการบ่มเพาะหรือพลังวิญญาณ แต่เป็นการเข้าใจสวรรค์และปฐพี ตระหนักได้ถึงความโหดร้ายธรรมชาติของโลกแห่งการบ่มเพาะนั้น คือความหมายความเข้าใจความศักดิ์สิทธิ์ของเขา เพื่อการเป็นผู้ฝึกเซียน คนคนหนึ่งจำเป็นต้องมีทัศนคติของผู้ฝึกเซียน หวังหลินพึมพำขณะที่ถอนหายใจออกมา หรือว่าความอ่อนแอเป็นเหยื่อของคนแข็งแกร่ง จะเป็นความคิดที่ผู้เป็นเซียนจำเป็นต้องมี หวังหลินเคลื่อนย้ายร่างและหายไปจากที่นี่เขาตอนนี้ เมื่อเขากลับมาที่สวนสมุนไพร ใบหน้าของหวังหลินก็เปลี่ยนไปในทันที ขณะที่เขาเห็นห้องรับแขกได้มีศิษย์จากสำนักสวนเต้าพักอยู่ที่นี่ และเขาเดินเข้าไปหาอย่างครุ่นคิด ก่อนที่จะเข้าไปได้ยินเสียงโอ้อวดดังออกมาจากข้างใน ข้าจะเล่าให้ฟัง พี่น้องสำนักเหิงยั่ว กระบี่เหินเล่มนี้ที่ข้ามี เป็นหนึ่งสมบัติหายากของสำนักสวนเต้า มันเรียกว่ากระบี่เงินตายามเที่ยง พวกท่านถามตัวเองได้เลยว่าจะต้องเจอกับปัญหาอีกมากมายขนาดไหน หากพยายามจะขโมยกระบี่เล่มนี้ ถ้าพวกท่านต้องการซื้อมัน นั่นต้องสาบานว่าจะไม่ใช้กระบี่นี้ในการประลองอีก3 วัน ไม่เช่นนั้นข้าก็ไม่ขายให้ มีใครบางคนถามขึ้นอย่างสงสัยในทันที สมบัติชิ้นนี้มันอัศจรรย์อย่างที่ท่านกล่าวมาเช่นนั้นหรือ ข้าหลีซานไม่เคยโกหก ถ้าพวกท่านไม่เชื่อ ข้านั้นก็ลืมไปซะ ข้าสามารถขายกระบี่เล่มนี้ที่ไหนก็ได้ หวังหลินพบแล้วว่าสถานที่นี้ผิดปกติ มีศิษย์จำนวนมากจากทั้งสองสำนักรวมตัวกันที่นี่ เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ๆ เขาได้เห็นศิษย์อายุราวๆ20 ปีของสำนักสวนเต้า ถือกระบี่ที่ทำจากเงินสีฟ้าเรืองรองกำลังพูดคุยอย่างลื่นไหล เรื่องกระบี่นั้น ศิษย์สำนักสวนเต้าทั้งหมดรอบด้านต่างมีใบหน้าแปลกประหลาด หนึ่งในคนพวกนั้นไม่สามารถทนอยู่เฉยได้ เขาไอก่อนจะพูดขึ้น สิ่งที่ศิษย์น้องหลี่ซานพูดนั้นถูกต้อง กระบี่เงินตาบ่ายนี้เป็นสมบัติของสำนักสวนเต้าเราอย่างแท้จริง แต่ข้าขอพูดหน่อยเถอะ ว่าที่อยู่ในมือน้องชายหลีซานนี้เป็นของปลอม แม้ว่ามันจะคล้ายกันหน่อยก็เถอะ ศิษย์ของเหิงยั่วพูดคุยในกลุ่มตัวเอง จากนั้นศิษย์ระดับ5เดินเข้ามา วังหลินจดจำได้ว่านั่นคือศิษย์ที่ชื่อเจ้า ศิษย์เจ้าเดินเข้าไปหาหลีซานแล้วพวกเขาก็พูดคุยกันเอง จนเมื่อเกิดการแลกเปลี่ยนขึ้น ทั้งสองคนประดับด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ในเหล่าศิษย์สายใน มีคนที่รู้เรื่องกระบี่เล่มนี้พูดเย้ยหยัน มันก็แค่กระบี่เหล็กธรรมดาที่มีทองวิญญาณแตกหักอยู่เท่านั้น ยังมีคนกล้าขายมันอีกหรือ ดูเหมือนว่าสำนักซวนเต้าจะคุ้มค่ามากจริงๆ หลีซานตอบโดยทันที พี่คนนี้พูดไม่ถูกต้องเสียทีเดียว ศิษย์พี่อาวุโสของข้า แม้จะพูดว่ามันเป็นของปลอมแต่สำนักเหิงยั่วของเจ้า ก็มีคนมาซื้อมันไป นี่เป็นสิ่งของที่ดีที่สุดที่จะซื้อเพื่อผลประโยชน์ในความแปลกใหม่นี้ ศิษย์สำนักเหิงยั่วที่ได้ซื้อกระบี่นั้นหัวเราะขึ้น พี่หลีซาน สิ่งที่ท่านพูดนั้นไม่ผิดแล้ว ข้าไม่ได้ซื้อกระบี่เล่มนี้เพื่อเก็บสะสม แต่ข้าเพียงจะนำไปให้ท่านพ่อข้า ครอบครัวข้าเลี้ยงหมูอยู่หลายตัว กระบี่นี้น่าจะใช้หั่นหมูได้อย่างดีทีเดียว หลีซานไม่ได้เศร้าใจและพูดขึ้นโดยรอยยิ้ม ตั้งแต่ที่ท่านซื้อมันไป ข้าก็ไม่หวังอยู่แล้วว่าท่านจะเอามันไปทำอะไร เอาล่ะ ข้ายังมีสมบัติชิ้นอื่น มันเรียกว่าบอลสายฟ้า ความมืดล่องหน ของสิ่งนี้เป็นสมบัติจริงๆ ข้าไม่ได้โกหก เราสามารถลองทดสอบดูได้ ขณะที่เขาได้หยิบเอาบอลสีดำออกมา และโยนมันไว้บนกำแพง เสียงดังตุ้ม ปรากฏรอยปริแตกบนกำแพง มีหมอกความมืดออกมาบนจุดที่บอลกระแทกโดน และเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น หลีซานพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงภูมิใจและรอยยิ้ม เป็นเช่นไรบ้าง บอลสายฟ้าแห่งความมืดล่องหนนี้ เป็นอาวุธลับที่ข้าคิดขึ้นมาเอง แม้ว่าพลังจะไม่รุนแรงมาก ถ้ามันลงบนพื้นหรือใครสักคน สิ่งนี้มันจะเปื้อนและไม่สามารถล้างออกได้ โดยเฉพาะกลิ่นที่สร้างจากมูลสัตว์หลากหลายชนิดที่ใครๆต่างก็ไม่ชอบมัน ทุกคนตกตะลึงและจ้องกันด้วยปากกว้าง ศิษย์สตรีสองสามคนหยีจมูกเธอเองและเดินถอยออกไปหลายก้าว หวังหลินก็ตกตะลึงเช่นกัน เขาส่งสัมผัสวิญญาณออกไป และทันใดนั้นก็เผยแววแปลกประหลาดออกมา เหล่าศิษย์ของสวนเต้าทั้งหมดรู้สึกอึดอัด แต่หลีซานรู้ว่าในสำนักสวนเต้ากำลังทำสิ่งอัศจรรย์อยู่ ไม่มีใครกล้าหาเรื่องเขา เพราะว่าไม่มีใครต้องการโดนดีด้วยระเบิดเหม็นพวกนี้ ระเบิดโคลนสีดำ ล่องหนกลิ่นเหม็นช่างมีชื่อเสียงในสำนักสวนเต้าเสียจริง มันอาจจะตรงกับสมบัติล้ำค่าในสำนักของเรา งั้นเป็นเช่นไรบ้าง ตอนนี้ข้าได้แสดงความลับทั้งหมดไปแล้วเชียวนะ แต่ข้ายังจะพูดคำเดิมก่อนหน้านี้ว่า พวกท่านไม่สามารถใช้มันได้ในการประลองอีก3 วัน ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่ขายมัน หลีซานเผยใบหน้าเคร่งขรึม แต่หัวเราะอย่างลับๆในใจ เจ้าพวกโง่เอ๋ย ยิ่งข้าพูดว่าพวกเจ้าใช้มันไม่ได้ ก็ยิ่งทำให้พวกเจ้าอยากใช้มันมากขึ้น ฮึฮึนี่การแสดงดีๆให้ดูแล้วแหละ เหล่าผู้อาวุโสต้องยกย่องข้าด้วยการใช้สมบัติวิเศษสัก 2-3 ชิ้นเป็นแน่ คิดได้ดังนั้น แววตาของเขาก็ส่งประกายและเริ่มตะโกนขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ